ซื้อคันเนี้ยเนี่ย
โอ้คันนี้เลยเหรอพี่ที่ทำให้พี่รวยได้12
คันเนี้ย 12
ล้าน สุดยอด ออกรถกับ ISUZU SIAMCITY
ใช้แล้วรวย
เฮ้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการไลฟ์สาระ
ไลฟ์สาระ by อีซูซุสยามซิตี้
by Isuzu สยามซิตี้ค่ะ ไอติมนะคะ
พี่อเล็กครับ เดี๋ยวเรามาประเดิมเทปแรกของรายการ พี่เล็กจะพาไปพบกับผู้ที่โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 12 ล้านบาท
โอ
12 ล้านบาท้นะครับน้องไอติมครับโชคดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าท่านนั้นกันเลยครับ
โชคดีมากเลยนะคะ พี่เล็กคะตอนไปติมขอเป็นคนขับ Isuzu Mu X นะคะ แล้วให้พี่เล็กเป็นคนแนะนำติมหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ เพราะว่ารถ Mu X เนี่ยผู้หญิงก็ขับง่าย ผู้ชายก็ขับดีและขับง่ายมากเลย น้องไอติมครับ
ค่ะ
น้องไอติมสตาร์ทรถตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีรีโมท start engine นะครับ
คือกดได้เลยใช่ไหมคะ
กดได้เลยครับ กดได้เลย แล้วก็กลางแดดอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะว่าเรามีเบาะ Coolmax จอดรถตากแดดอย่างไรพอเราขึ้นรถมาก็ไม่ร้อนเพราะว่าเบาะตัวนี้ไม่สะสมความร้อนครับ แล้วก็เราขึ้นมาบนรถของเราเนี่ย ไม่ร้อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ร้อนเลยค่ะ
น้องไอติมไม่ร้อนเลยรู้ไหมว่าไม่ร้อนเพราะอะไรครับน้องไอติม
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะพิเศษเขาเรียกว่าเบาะ Coolmax มันมีความพิเศษก็คือมันไม่เก็บความร้อน
ค่ะ
มันกระจายความร้อนได้ดี เมื่อกี้เนี่ยเราจอดรถอยู่เนี่ยกลางแดดเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้เวลาเราออกมากลางแดดเรายังร้อนอยู่เลย แต่พอเราขึ้นมาในรถเนี่ย มันไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะว่าเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะพิเศษสำหรับ All New Isuzu Mu X เดี๋ยวน้องไอติมชะลอชะลอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจอดที่หน้าบ้านลูกค้าเราเลย
ค่ะ
ถึงแล้วครับน้องไอติม อันนี้คือบ้านของลูกค้าของพี่เอที่ถูกรางวัลที่ 1 12 ล้านบาทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขออนุญาตวันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่นะครับ
เชิญค่ะนั่งก่อนค่ะ
ขอพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
สุภาพรศรีบัวน้อย
พี่เป็นผู้ที่โชคดีของโชว์รูมเรา เพราะว่าผมมีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ วันนี้ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมว่าพี่เป็นผู้โชคดีจากการถูกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 พฤศจิกายนที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
ก็ไปทำบุญทอดกฐิน แล้วลอตเตอรี่มาขายก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยซื้อทะเบียนรถ
อ๋อทะเบียนรถคันนี้ใช่ไหมครับ
คันนี้404
อ๋อ404ซื้อมากี่ใบครับผม
ซื้อมา2 ใบ
ซื้อ2ใบ
แต่มันซื้อหลายใบแต่ถูกแค่2 ใบ 404 นั่นแหละ
อ๋อถูก2 ใบ 404 2ใบ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
12 ล้าน
12 ล้านโอ้โห
ยังเหลือไหมคะแบ่งให้หนูไหม
เหลือน้อยนึง
เดี๋ยวน้อยหนึ่ง
ก็ดูรถตั้งกี่คัน
หลังจากถูกแล้วเนี่ย พี่ไปทำอะไรต่อครับกับเงิน12ล้านนี้
ก็ไปทำบุญแล้วก็ทำบุญครบรอบวันตายให้แม่แล้วก็สร้างพระจะไปวันที่11นี้
โอ้โหสาธุ
จะไป 11 นี้ตอนแรกเลยไปเปิดในเฟซดูก็ไปเจอเบอร์แพรวก็เลยติดต่อ
ขอได้บุญด้วย อ๋อ เปิดใน Facebook แล้วก็ไปเจอแพรว
ก็ไปหา
แล้วก็ติดต่อแพรวทาง Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ไปหา
ก็ไปหาที่ศูนย์ก็เลยซื้อมาตลอด
แล้ว น้องแพรวให้ข้อเสนอที่ดีไหมครับ
ดีแพรวมันแนะนำดีมาก
ข้อเสนอที่ดี แล้วน้องแพรวดูแลดีไหมครับ
ผ่อนมาตลอดดีกินทองม้วนตลอด
ดูแลดี อ๋อกินทองม้วนตลอดก็คือมีของฝากตลอดเลย
จ้ะ
ดูแล take care ดีใช่ไหมครับ
ก็ซื้อกับมันตลอดหลายคันแล้วนะ
หลังจากที่พี่ซื้อ4ประตูแล้วพี่ได้รับรางวัลก็คือไปซื้อ รถ MU-X อีก2คันนะครับ
สองคัน
2คันแล้วใช้ดีไหมครับ
ใช้ดี
ใช้ดีนะ
ก็ซื้อคันนี้มาก็งานเข้าตลอด
โอ้งานเข้าตลอดเลย
มาดูผ้าตลอด
โอ
ตั้ง้แต่เป็นไส้อะฮะ
ก็คือว่า ตั้งแต่ที่เราได้รางวัลแล้วเราทำธุรกิจผ้านะครับแล้วธุรกิจผ้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวพี่พาผมไปดูรถคันที่ทำให้พี่ได้รับรางวัลหน่อยครับ
แต่ซื้อคันนี้เนี่ย
โอ้คันนี้เลยเหรอพี่ที่ทำให้พี่รวยได้12ล้าน สุดยอดออกรถกับ ISUZU SIAMCITY
ใช้แล้วรวย
เย้ เป็นยังไงบ้างครับน้องไอติมขับรถ All New Isuzu Mu X วันนี้
สนุกมากค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แบบ ตอนแรกกลัวมากว่า เฮ้ยรถคันใหญ่ผู้หญิงจะแบบขับได้ไหมแต่
คิดว่ามันยากใช่ไหมครับ
ใช่คิดว่ามันน่าจะยากแต่จริง ๆ แล้ว ขับง่ายมากแล้วก็
ขับง่ายมากเลย
สะดวกมากแล้วก็เหมือนแบบ มีระบบความปลอดภัยที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ก็เหมือนอย่างที่พี่เล็กบอกนะครับว่า ผู้หญิงอ่ะก็ขับง่าย
ค่ะ
ผู้ชายก็ขับดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
All New Isuzu Mu X ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกชีวิตทุกการขับขี่และทุกเพศ
ค่ะ
ทุกวัยเทปหน้าจะพาไปชมอะไร โปรดติดตามพวกเราต่อไปนะครับในรายการไลฟ์สาระ by ISUZU SIAM CITY
สำหรับนะคะ ทุกคนที่ชอบสาระแล้วก็ไร้สาระนะคะ เจอกันในเทปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย